โอ้โหดูครับ วางแผนสู้กันจริงๆนะครับ
ต้นน้ำนี่โดน
นี่คือเส้นทางตรงนะครับ
ต้นน้ำนี่โดนวิจารแรงเหลือเกินครับคุณลุง
มีอะไรขนออกมาใส่กันเข้าไปครับ เสียบเข้ามาเสียบคืนครับ โอ้โหนี่คือ สงครามเข่านะครับ
เจ็บหรือแรงดูกันเอาเองครับ
โอ้โห
ผู้บรรยายสองคนให้เสียงบรรยายให้เพิ่มเติมอรรถรสเฉยๆครับ
ดูครับ นี่ครับ โอ้โห อะไรครับไม่เกาะในนะ ไล่แขนแล้วก็แทง ในขณะเดียวกันที่เพชรดอลล่านี่
อีกสักไฟ
อ้าวจับได้ตีได้
ไม่น่าเกลียดครับ
จับได้ตีได้ไหมครับ
อีกสักไฟไม่น่าเกลียดครับโปรโมเตอร์
โอ้โห
ตอนนี้ 99% ที่เสียปาเปียวกาฬสินธุ์จะต้องทำยังไงต้องตัดสินใจนะครับเสียบเข่าทั้งคู่เลยเสียบเข่าแล้วโดนเหลี่ยมครับโอ้โห
เสียบคืน มัน โอ้โห ลักษณะอย่างนี้ดูว่าใครหมดนะครับ ใครหมดแบบนี้
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆต้องเก็บให้ละเอียดครับมวยคู่นี้
เสียบมาเสียบคืนแล้วครับ โอ้โห เสียบเสียบไป
ครับ
โอ้โห
ต่างคนต่างโดนครับ
ต่อยกันมันครับมุมแดงเพชรดอลล่า สบสุด
โอ้โหต้องยอมรับเลยครับว่าคู่นี้ซ้อมดีจริงๆครับไม่มีใครหมดเลยครับ
น้ำเงินโนบิตะ ยันนรสิงห์มวยไทยครับ
คู่นี้
ไม่มีใครแสดงอาการกระปกกระเปี้ยให้เห็นเลยครับ
ใครก็ถือว่าน่าเกลียดนะครับ
ที่เวทีมวยค่ายมวยดาบรันสารคาม
ลักษณะแบบนี้นะฮะ เข้ามาเสียบเข่าเสียบเข้าไปต่างฝ่ายต่างตีนะครับตีแล้วขวางกันไว้ครับเพชรดอลล่า
โอ้
แยกครับแยก ปล่อยมือเรามาสู้กันใหม่
เพชรดอลล่ามุมแดงโนบิตะน้ำเงินครับ
โหอย่างนี้มวยอย่างนี้ดวลกันยันเช้าครับยกสี่แล้วทำได้ทำต่อเนื่องไปเลย
โอ้โห คนละแข้งคนละที มวยเกมลุกกับมวยเกมรับนะครับ
เก็บให้ละเอียดครับแต่ละช็อตต้องเอาให้ละเอียด
โอ้โห
ยกสี่ครับเข้าไปแข้งมา
ชกไปไม่มีหยุดครับเพชรดอลล่ากับ
แข้งมาแล้วจะจับได้ไหม
2 เม็ดนี่
โนบิตะ
เพชรดอลล่า
พอได้ครับ เนื้อครับ2 เม็ดเมื่อสักครู่นี้
27 เมษายน 65
เอาเบิ้ลด้วยแข้งคืนด้วยแข้งครับแข้งมาแข้งไปแล้วครับคุณลุง
เวทีค่ายมวยดาบรันสารคาม
เหมือนกับผู้บรรยายบอกครับ โอ้โหโดนชุดนี้โดนไปหลายเม็ดนะ
โอ้โหคู่นี้ สนุกเหลือกินเหลือใช้นะครับ
หมดยกที่ 4ไปเลยครับเสียเปาเปียวถูกใจไหมครับ
ถูกแล้ว
ถูกใจแล้ว
ให้แล้วครับยกสองนิ้วโป้งอันล่างยกไม่ได้เสียมารยาทครับตอนนี้ อ้าว